อู้ยอันนี้เพิ่นจะมางามแท้เนาะ สวยมากค่ะ เป็นต้น ต้นอะไรก็บ่รู้จ้ะ <laughs> เที่ยวชมตอนแลงค่ะ ตอนแลงๆค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงห้าโมงแล้วค่ะ ไป เราก็สิย่างอ้อมไปพู้นล่ะจ้ะ ทุกคนน่าจะไปรถเบิดแล้ว <laughs> เราต้องเดินอ้อมกลับไปนะคะ น้ำเพิ่น เพิ่นเปิดน้ำใส่ อัน เพิ่นเปิดน้ำใส่อันนี้ค่ะ ใส่ต้นไม้ เป็นแหล่งที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะเนี่ย บรรยากาศ ก็แบบย่างบ่สุดจักเทื่อค่ะ ยาวเลย บรรยากาศตอนแลง ตอนแลงแลง เราก็สิย่างออกแล้วนะคะ บ่แม่นเพิ่นไปท่าเราอยู่รถแล้วบ่ <laughs> ไปค่ะ เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังสร้างอีกนะคะ เพิ่นสร้างออกไปเรื่อยๆ คือแบบสวยมาก อันนี้คือต้น โอ้ย ตกใจหมาพี่น้อง <laughs> มาแล้วนะคนตกใจ สวยมากไป เราก็สิพาพี่น้องย่างออกไปแล้วเด้อ อ๋อ
เอามาเฮ็ดหนังเขามาเฮ็ดหนังพี่
เอาอีหลี
เออ พูดนะพูดอีกพูดอีก
อืม
นี่นะพานรถมารีวิวตามรอยหนังมา
ใช่ เราตามมา เราตามหนังมาค่ะ นาคาธิบดี
ใครก็ห้ามมาดู
นาคีสาม เข้าไปไหว้พระกันค่ะ เข้าไปไหว้พระข้างใน วัดป่า ศรีมงคลรัตนารามค่ะทุกคนนี่ สวยมาก
โสบุบูไปล่างดอกกูไว้ทำร่างบัวถึง ลองได้ผมก็แห้ง เอาเอา รถไปเป็น